สวัสดีครับ ผมชื่อเคนนะครับ วันนี้จะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์นะครับ โดยเนื้อหาของวันนี้ก็คือ เนื้อหาของวันนี้ก็คือโดเมนและเรนจ์คืออะไร เรามาเริ่มกันเลยครับ ให้ R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B โดเมนของ R คือเซตของสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับใน R เขียนแทนด้วยโดเมน ดี อาร์ เรนจ์ของ R คือเซตสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับใน R เขียนแทนด้วย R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  ใหญ่ R เล็ก เรนจ์นั่นแหละ โอเค โดยนี่นะครับ สมมติว่าแป๊บนึงนะ อันนี้คือโดเมนแล้วกัน อย่างที่ผมอ่านไปเมื่อกี้ โดเมนของ R คือสมาชิกตัวหน้า เราก็จะนับเป็น ลบสาม ลบสี่ ลบห้า แล้วก็ลบหก แล้วก็จุดๆๆ อันนี้คือโดเมนนะ ก็คือเอาตัวหน้า ส่วนเรนจ์คือ สอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง แล้วก็จุดๆๆ ตัวหลังนั่นเอง เนี่ย สอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง แล้วก็จุดๆๆ โอเค มาเริ่มกันที่ข้อที่สอง โดเมนคือ รูทสอง รูทหก หกส่วนรูทสาม เอ้ย หก หก รูทสาม แล้วก็สามส่วนสอง อันนี้คือโดเมน ส่วนเรนจ์ก็คือ absolute สาม absolute เจ็ด และลบสองส่วนสาม absolute ในที่นี้ก็คือถ้าเจ็ดอะเป็นลบเจ็ด มันก็จะกลายเป็นเจ็ด นั่นแหละครับ โดม จงหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ต่อไปนี้ y บวก x คือเจ็ด ก็จะกลายเป็น เออ เป็นนะ อ่ะ อันนี้ง่ายเลย หนึ่ง แล้วก็หก สอง ห้า สาม y y บวก x นะ จริงๆมันก็แบบ สามบวก สี่ สี่บวกสาม ห้าบวกห้ากับสอง แล้วก็หกกับหนึ่ง นี่ครับ ง่ายๆเลย อันนี้คือเราหาได้แบบหนึ่งกับหก หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด สองบวกห้าเป็นเจ็ด สามบวกสี่เป็นเจ็ด สี่บวกสามเป็นเจ็ด ห้าบวกสองเป็นเจ็ด และหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด นี่ครับ เราก็จะเอาตัวหน้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไป ไปจนถึงสาม เอ้ย ไปจนถึงหก ห้า หก อันนี้คือ x x ก็คือนี่ฮะ ตัวนี้ตัวหน้า ในขณะที่ y ก็คือ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จริงๆมันก็เขียนได้ ก็คือเป็น หนึ่งถึงหก เหมือนกันนั่นแหละ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้องเรียงเป็นเลขด้วย ด้วยนะ เลขจำนวนบวก จำนวนเต็มบวก ข้อแรกไม่ยากเท่าไหร่ ลบสาม y ลบสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับ y และ y น้อยกว่าเท่ากับสาม ใช่ป่าวะ หรือมากกว่า ลืมแล้ว แต่น่าจะน้อยกว่า ก็จะกลายเป็น ลบสาม สาม ขอไปนึงนะ ลบสอง สอง ลบหนึ่ง หนึ่ง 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 แล้วก็สอง สอง สองดิ แล้วก็สาม สาม ที่นี่ฮะ ประมาณนี้ แต่ว่าลบสามน้อยกว่าหรือเท่ากับ ซึ่งก็จะเป็นน้อยกว่านั่นแหละ ก็คือตัดลบสาม สาม แล้วก็ตรงนี้ไป สาม สาม ก็กลายเป็นลบสอง ลบหนึ่ง หนึ่ง สอง แต่ในที่นี้ก็คือ y คือ x ก็จะกลายเป็น แป๊บนึงนะ ขอคิดก่อน โอเค เนี่ย x คือก็อย่างที่ผมบอก x อะถ้าสมมติว่าเป็นลบสอง มันก็กลายเป็นสองได้ ในที่นี้ก็จะกลายเป็นลบสอง คือลบสามกับสามนี่เราไม่นับนะ กับสามสามอันนี้ก็เราก็ไม่นับ ไม่นับ ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง นี่ฮะ ในขณะที่ range คือ y y เนี่ยคือ x x อ่ะมันเป็นลบหรือบวกก็ได้เพราะสุดท้ายมันก็กลายเป็นบวก แต่ y ไม่นับลบ เพราะว่ามันไม่มีไอตัวนี้นั่นแหละ ถ้าไม่มีลบก็คือลบ ไม่มีบวก ไม่ไม่ไม่สามารถเป็นบวกได้ ประมาณนี้ครับ ก็กลายเป็น สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ พอ range คือ r เอ้ย range คือ y ตามนี้เลย ขอไปดูนะ ขอนะขออนุญาตคิดก่อน โอเค ถูกแล้ว ตอนแรกที่ผมคิดเมื่อกี้ก็คือ โดเมนอะคือตัวหน้าใช่ไหมล่ะ แล้วตัวหน้า แล้วตัวหน้าก็คือ y หรือเปล่า โอเค แต่พอเริ่มคิด โอเค ไม่ใช่ โดเมนก็คือ x range ก็คือ y บางทีมันก็เบลอๆนะ ขออภัย x บวก absolute x บวก absolute y เรียกงี้ป่ะนะ คือสิบเอ็ด อืมสิบเอ็ด อ่ะ อันนี้เขียนแบบสูตรของคนขี้เกียจเขียนลบสิบเอ็ด ศูนย์ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อที่ไม่พอด้วย ลบสิบ หนึ่ง ลบเก้า สอง ขออนุญาตดูแบตก่อนแป๊บนึงนะ แบตเหลือสี่ ลบแปด สาม ลบเจ็ด สี่ ลบหก ห้า โอเค จริงๆแล้วมันสามารถเป็นลบๆได้ เพราะมันเป็น absolute เหมือนกัน นี่ครับ อันนี้คือเขียนฉบับคนที่ขี้เกียจเขียนเยอะนะ ขออนุญาตปิดพัดลมก่อน อ่ะลบสิบเอ็ด โอ้ โอเค เหมือนผมเริ่มจำได้แล้ว ค่าสัมบูรณ์ ขออภัย ผมก็เรียก absolute absolute สรุปคือค่าสัมบูรณ์ ได้ค่าแล้วตรงข้ามมันนะครับ ก็คือแบบลบก็กลายเป็นบวก ส่วนบวกก็คือบวกนั่นแหละ มันก็จะกลายเป็น อันนี้คือลบเอ็ดนะ ลบสิบ ลบเก้า เนี่ย ลบแปด ลบเจ็ด ลบหก แล้วก็ไปเรื่อยๆ อันนี้คือฉบับคนขี้เกียจเขียน คือจริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันก็อาจจะไปจนถึง สิบเอ็ด เลยก็ได้ อืม ถึง สิบเอ็ด แต่ผมขี้เกียจเขียน เอามานี้ ในขณะที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็น อันจุดๆๆ ผมขี้เกียจเขียน แล้วก็ศูนย์ แล้วก็ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก จุดๆ จุดๆ ในที่นี้ก็คือไปจนถึงลบเอ็ด ประมาณนี้แหละ ลบเอ็ดบวกศูนย์ ก็ได้อะไรอ่ะ ก็ได้เป็นลบเอ็ด แต่มันมีค่าสัมบูรณ์ก็กลายเป็นสิบเอ็ด ข้อที่สี่ x y y คือค่าสัมบูรณ์ x บวกสอง อืม ขออนุญาตคิดไปก่อนแล้วนึงนะ โอเค เริ่มคิดออกแล้ว บวกลบหนึ่ง หนึ่ง บวกลบศูนย์ สอง บวกลบ สอง หนึ่ง กับ อ๋อ เออ นี่ โอเค ขออภัยนะ นี่คือ หนึ่ง บวกสอง เป็นสาม สาม นี่คือ y ศูนย์ บวกสอง เป็นสอง สอง บวกสอง เป็นสี่ บวกลบสาม สาม บวกสอง เป็นห้า ไปเรื่อยๆ จะได้คำตอบเป็น นี่ครับ โดเมนเลนจ์ ขออนุญาตจัดของแป๊บนึงนะ ร้อนมาก โอเค นี่ครับ ก็จะกลายเป็นโดเมนคือ ลบศูนย์ บวกลบศูนย์ บวกลบหนึ่ง บวกลบสอง ไปเรื่อยๆอ่ะ จุดจุดจุดจบ และบวกลบ อ่ะ ศูนย์ x ค่าสัมบูรณ์อ่ะ อาจจะเป็นลบหรือบวกก็ได้ ศูนย์ บวกสอง ก็ได้เป็น ค่าเริ่มต้นเป็นสองเลย แล้วก็บวกลบหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม เอ๊ะ ขออภัย อันนี้ไม่ต้องเขียนนะ <laughs> โอเค แล้วผมก็นั่นแหละ ลบได้แย่มาก อ่ะ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สาม สองบวกสองเป็นสี่ สามบวกสองเป็นห้า โอเค เรื่อยๆ จบข้อที่สี่ มีถึงสิบข้อนะ y คือ สาม x ลบสอง โอเค เรามาเริ่มกันที่ศูนย์นะ ศูนย์คือ x นะ สามคูณศูนย์ลบสองได้เท่าไหร่ คิดเอาเลยนะครับ สามหนึ่งสามลบสองเป็นหนึ่ง สองสามหกลบสองเป็นสี่ สามสามเก้าลบสองเป็นเจ็ด โอเค แล้วก็จุดๆๆไปเรื่อยๆ เพราะมันไม่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าแบบ อ่ะ สี่สามสิบสองสิบสองลบ สิบสองลบ สองเป็น เอ้ย ไปนึงนะ สี่สามสิบสองลบสองเป็นศูนย์เป็นสิบ อ่ะ โดเมนเลย โดเมนคือ อ่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จุดจุดจุด หก ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นค่านั้น เลนส์คือ เนี่ย ลบสอง ลบสอง หนึ่ง สอง เอ้ย ไม่รู้นะ หนึ่ง สี่ เจ็ด แล้วก็ไปเรื่อยๆ ได้จนถึงที่สิ้นสุดเท่าใด เพื่อนๆก็ลองหากันดูนะครับ หก x ลบหนึ่ง ส่วน ห้า x ลบเจ็ด โอเค เดี๋ยว ไปนึงนะ เรามาหากันที่โดเมนก่อน โดเมนคือ ห้า x ลบเจ็ด นะ ไม่เท่ากับศูนย์ ไม่เท่ากับศูนย์เพราะว่ามันเป็นส่วน ก็จะกลายเป็น สาม x ไม่เท่ากับเจ็ด และ x ไม่เท่ากับเจ็ดส่วนสาม นี่ครับ นี่คือโดเมน range range คือ ห้า x ลบเจ็ด คือ หก x ลบหนึ่ง แล้วมัน แล้วมันก็จะกลายเป็น สาม x เอ้ย ห้าสิ ห้า x y ลบเจ็ด y หก x ลบหนึ่ง ห้า x y ลบสี่ ลบสี่เพราะว่า เอ้ย ลบหก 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 เพราะว่า หก x อยู่งี้ใช่ไหมล่ะ พอมันมาอยู่ตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นลบ แบบว่า ตอนแรกมันเป็นจำนวนเต็มบวก พอมาอยู่งี้มันกลายเป็นจำนวนเต็มลบ แล้วตรงนี้ก็กลายเป็นลบหนึ่งบวก เจ็ด y และ x ก็จะกลายเป็น ห้า y ลบหก เพราะว่า x x มันตัดมาอยู่งี้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็กลายเป็น ห้า y ลบหก ขออนุญาตเขียนเลยนะ เจ็ด y ลบหนึ่ง x คือ เพื่อนๆลองไปลองทำโจทย์ดูนะ แต่ว่าผมขอทำโจทย์นี้ก่อน ดูมันมันนิดนึงละ เจ็ด y ลบหนึ่ง ส่วน ห้า y ลบหก ก็จะกลายเป็น ห้า y ไม่เท่ากับหก และ y ไม่เท่ากับ หกส่วนห้า ประมาณนี้ครับ อันนี้คือข้อหกนะ และโดเมนก็จะกลายเป็น x x ไม่เท่ากับ เจ็ดส่วนสาม y ไม่เท่ากับ สี่ส่วนสาม โอเค ผมขออนุญาตไปพักก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรอบที่สองของโดเมนและเลนจ์ อืม ขออนุญาตพักแป๊บนึง